สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะตอนนี้ใครกำลังมีปัญหาผมขาดหลุดร่วงผมบางผมหงอกเร็วหรือเล็บเปราะกันบ้างไหมคะถ้าตอนนี้ทุกคนกำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่รีบมาฟังทางนี้เลยค่ะและสำหรับข้อมูลที่พลอยนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวไบโอตินค่ะซึ่งไบโอตินเนี่ยเป็นตัวช่วยหลักเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาผมแล้วก็เล็บได้ยินแบบนี้แล้วก็อยากจะทำความรู้จักกับเขาใช่ไหมล่ะคะงั้นเรามาทำความรู้จักกับเจ้าตัวไบโอตินกันดีกว่าค่ะสำหรับเจ้าตัวไบโอตินนะคะเขาจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิตามิน H หรือวิตามิน บี เจ็ด นั่นเองค่ะจะจัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน บี ที่ละลายในน้ำได้และทำงานร่วมกับวิตามิน บี ตัวอื่นๆที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะในการเจริญเติบโตของเซลล์รวมถึงระบบเผาผลาญอาหารในร่างกายของเราค่ะและที่สำคัญนะคะไบโอตินยังทำหน้าที่เสริมสร้างเคราตินให้แข็งแรงอีกด้วยค่ะซึ่งเจ้าตัวเคราตินนี้นะคะเป็นโปรตีนที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นได้เองทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักให้กับเล็บเส้นผมและผิวหนังของร่างกายของเรานั่นเองค่ะโดยแหล่งอาหารที่สำคัญนะคะที่เราสามารถพบไบโอตินตามธรรมชาติได้นั้นก็ได้แก่ไข่แดงนมเนยถั่วลิสงและก็ข้าวที่ไม่ผ่านการขัดสีค่ะโดยปกติแล้วนะคะร่างกายของเราเนี่ยจะได้รับไบโอตินจากธรรมชาติในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการต่อวันค่ะโดยปริมาณที่เราจะได้รับนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมต่อวันโดยได้รับไบโอตินมาจากสองแหล่งนั่นก็คือการสังเคราะห์ของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่และอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันค่ะและถึงแม้ว่าเราจะได้รับไบโอตินในแต่ละวันในแต่ละมื้อเข้าไปสู่ร่างกายของเราแล้วนะคะแต่ก็ยังจะมีปัจจัยต่างๆที่เข้าไปมีผลทำให้ร่างกายของเราได้รับไบโอตินที่น้อยลงค่ะไม่ว่าจะเป็นการขาดสารอาหารระหว่างที่เราตั้งครรภ์หรือแม้แต่ระบบทางเดินอาหารทำงานลดลงการรับประทานยาบางชนิดหรือการดื่มเครื่องดื่มและการสูบบุหรี่ค่ะโดยอาการที่จะแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ร่างกายของเรากำลังขาดไบโอตินนั้นก็ได้แก่สีผมที่เปลี่ยนไปผมหงอกเร็วผมขาดหลุดร่วงผิวหนังอักเสบเล็บเปราะเล็บหักง่ายรวมถึงอาการอ่อนเพลียค่ะโดยเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะสถาบัน Airborne Skin Institute Research Center ที่แมนฮัตตันบีชที่ประเทศสหรัฐอเมริกาก็ได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับไบโอตินกับกลุ่มผู้ที่มีปัญหาผมบางโดยอาสาสมัครกลุ่มนี้นะคะจะได้รับการรับประทานอาหารเสริมโปรตีนที่มีไบโอตินซิงค์และซิลิคอนเป็นส่วนประกอบอยู่ในนั้นค่ะซึ่งในการศึกษานี้นะคะจะทำการคัดเลือกกลุ่มอาสาสมัครเพศหญิงจำนวน สามสิบ คนที่มีอายุอยู่ในช่วง ยี่สิ บเอ็ดถึงหกสิบห้า ปี และมีปัญหาผมบาง ที่มีสาเหตุมาจากฮอร์โมน ความเครียด และการรับประทานอาหาร จากนั้นนะคะก็ทำการแบ่งกลุ่มอาสาสมัครออกเป็น สอง กลุ่มค่ะ โดยอาสาสมัครกลุ่มแรกนะคะ จะได้รับการรับประทานอาหารเสริมโปรตีนที่ประกอบไปด้วยไบโอติน ซิงค์ และซิลิคอนจากหญ้าหางม้า วันละ สอง ครั้งหลังอาหารเช้าเย็นเป็นระยะเวลาจำนวน เก้าสิบ วัน ส่วนกลุ่มอาสาสมัครกลุ่มที่สองนะคะ จะได้รับประทานเป็นยาหลอกค่ะ โดยการศึกษานี้นะคะ จะทำการวัดผลโดยวัดจากพื้นที่บนหนังศีรษะขนาด สี่ ตารางเซนติเมตร และทำการเปรียบเทียบจำนวนเส้นผมที่เกิดใหม่และความหนาแน่นของเส้นผมบนหนังศีรษะค่ะโดยผลการศึกษาพบว่ากลุ่มอาสาสมัครที่รับประทานอาหารเสริมโปรตีนที่ประกอบไปด้วยไบโอติน
Okay.
ซิงค์ ซิลิคอนจากหญ้าหางม้าเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน มีปริมาณจำนวนของเส้นผมเพิ่มขึ้น มีลายผมที่เกิดใหม่เพิ่มขึ้น และผมดูหนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดค่ะ นอกจากนี้ยังพบอีกนะคะว่าปริมาณของการขาดหลุดร่วงของเส้นผมน้อยลง เซลล์ผมเกิดใหม่มีความแข็งแรงมากขึ้นและผมดูเงางามมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครที่พอฟังข้อมูลนี้แล้วเนี่ยก็อยากจะหาไบโอตินมารับประทานกันใช่ไหมล่ะคะ แต่เอ๊ะถ้าทานไบโอตินไปแล้วเนี่ยจะมีผลข้างเคียงไหมนะมาฟังทางนี้ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ในการรับประทานอาหารเสริมนั้นเนี่ยสามารถที่จะเกิดผลข้างเคียงโดยทั่วไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างอาการผื่นขึ้นเล็กน้อย แต่หากเมื่อไหร่ที่มีอาการรุนแรง อย่างเช่นอาการอาเจียนคลื่นไส้แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกทางที่ดีที่สุดเราควรที่จะหยุดรับประทานโดยทันทีและรีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาอาการนั้นนะคะ แต่สำหรับใครที่พอฟังแล้วอยากจะหาไบโอตินมารับประทาน ในปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถที่จะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นไบโอตินมารับประทานได้ง่าย ๆ แล้วล่ะค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เขาพัฒนามาเนี่ยก็จะมีปริมาณของไบโอตินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามร้อย ไมโครกรัม และก็จะมีวิตามินดีและวิตามินอื่นๆรวมอยู่ในนั้น แนะนำให้รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการรับประทานผลิตภัณฑ์ไบโอตินเพื่อที่จะเข้าไปช่วยลดปัญหาผมและเล็บ แนะนำให้หาผลิตภัณฑ์ที่เขามีการนำไบโอตินไปผสมกับซิงค์และสารสกัดจากหญ้าหางม้า เพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะได้รับการฟื้นฟูปัญหาดังกล่าวได้มากที่สุดค่ะ เชื่อว่าข้อมูลที่พลอยนำมาฝากกันในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ใดๆนั้น เพื่อความปลอดภัยของตัวเรา เราควรที่จะไปขอคำแนะนำจากแพทย์ หรือเภสัชกร ก่อนที่จะตัดสินใจรับประทานผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และถ้าหากใครนะคะต้องการที่จะปรึกษากับทีมเภสัชกรของเราก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ